อ่ะ ลงมาแล้วครับเกียร์นิสสัน ทีด้าครับเกียร์ออโต้นะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งเลยนะทั้งเดินหน้าและถอยหลัง
เดี๋ยวปิดก่อน ไป
นิสสันทีด้าครับ ในท้องหล่นดันกลับเข้าไป ดันกลับเข้าไป กลับเข้าไป ท้องหล่นปรับนะท้องหล่นปรับนะ 1,000 บาท
เดี๋ยวลวกตาพี่ต้อง
ท้องหล่นปรับ 1,000 บาท
เอาออกเลยไปเอาออกไปเลยไอ้เขาหลุดแล้ว
ล็อกไว้ล็อกไว้
มันเข้าไปแล้วอ่ะคุณเข้าไปแล้ว
แล้วก็ล็อกไป
เราตัวล็อกมา
แหมยืนจับ
เสร็จแล้วก็เอาไปรอไว้หน้าห้องเลยก็ได้ วางไว้รอไว้หน้าห้อง นิสสันทีด้าครับเกียร์ออโต้อาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งเลย ทั้งเดินหน้าและถอยหลัง
เนี่ยดูไอ้ที่มันติดก็เกียร์เก่าไปไหนอ่ะ
ตัวในถาดในมันมีในถาดนะมันจะมี
เนี่ยอยู่เนี่ยอันล็อกท้องเนี่ย
งั้นไปเลย